เดี๋ยวพี่น้องชมวิว สวยงามมากนะคะ พี่น้องจ้าบังด้วย สวยบ่จ้า วิวสวยๆนะคะ จุดชมวิวค่ะ โอ้ยงามอีหลีพี่น้องเนาะ งามนะจ๊ะ งามบ่พี่น้อง ซูมให้เบิ่งแล้วจ้า ซูมให้ดูนะคะ
อันเด้ ถ่ายค่ะ
สวยๆนะคะ
มาทั้งทีต้องเอาให้รูปเยอะ
สวยงามนะคะ พี่น้องจ้า
ๆโอ้งามคักมองนี่
ชมวิวชมวิวนะคะ
ตัว
ฝั่งนั้นเป็นบึงโขงหลวง
อ๋อ โอ้มาถ่ายรูปมามาหน่อยลูก
ตอนเราขี่รถมาเราจะอยู่ตรงนี้
โอ้ย ถ่ายให้หน่อยหน่อย
แค่นี้นะคะ พี่น้องจ้า ขอบคุณที่แวะมานะคะ
ที่เฮ็ดมา